เริ่มฟัง วิธีการฝึกนั่งสมาธิกันต่อไป เพราะใจของพวกเรานั่นนะ ถ้าไม่มีการฝึกนั่งสมาธิใจของพวกเรานี้จะคิดจะใช้ ตามหน้าที่การงานของพวกเราเว้นไว้แต่นอนหลับ ขณะที่ใจคิดอันนั้นน่ะใจมันใช้พลังงาน พลังงานของใจที่ในขณะที่คิดนั่นแหละ เราใช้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 พลังงานถ้าเผื่อมันไม่พอไม่พร้อม พลังงานของจิตใจก็มันจะหมดลงหมดลงหมดลง ทำให้ใจของเรานั่นน่ะหมดพลังงานจะเป็นเรื่องเหนื่อยเหนื่อยกายเหนื่อยใจ